สวัสดีค่ะ เรามาต่อที่ดอกกระดังงา EP ที่ 3 เลยนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้ถักงานออกมาเป็นลักษณะนี้แล้วใช่ไหม ทีนี้เราจะพลิกงานไปด้านหลังค่ะ พลิกงานมาด้านหลังนะ เสร็จแล้วด้านหน้าทำยังไง ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ให้เราถัก 1 2 3 4 แถวนี้เป็นจำนวน 4 ดอกนะคะ ก๊อปปี้ชิ้นหน้าได้เลย ให้ถักทั้งหมด 4 ดอก เสร็จแล้วเราจะมาเจอกันดอกนี้ค่ะ เพราะว่าตรงดอกนี้นะ เราจะเชื่อมเข้าไปกับไอ้ตรงหัวไหล่ ตรงนี้อีก 1 2 3 จุดหรือ 1 กีบนั่นเองค่ะ สองข้างเลยนะ ดอกนี้คือดอกเชื่อมหัวไหล่แล้วค่ะ จะถูกพับลงแบบนี้ ให้เราถักงานทั้งหมด 4 ดอก เดี๋ยวเรามาเจอกันดอกนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ครบทั้ง 4 ดอกแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักดอกนี้ ซึ่งดอกนี้จะเชื่อมเข้าไปดอกตรงหัวไหล่ด้วย แล้วก็ดอกด้านล่างนะคะ ก่อนอื่นเราจะพับงานพับครึ่งลงมาแบบนี้ค่ะ วิธีดูง่ายๆ 1 กีบ 2 กีบ เราจะเชื่อมเข้าไปกีบนี้นะคะ 1 จุด 2 จุด แล้วก็ 3 จุดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเหลือ 1 กีบ 2 กีบ มันจะเป็นกงจักรนะคะ วิธีดูง่ายๆก็จุดนี้ค่ะ ลากเส้นขึ้นไป ตรงกับจุดนี้ใช่ไหม ก็พับลงมาเลย พับลงมา ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ เห็นไหม ลากเส้นขึ้นไป มันจะตรงกับกีบนี้ ตรงนี้ก็จะเหลือ 1 กีบ 2 กีบ ด้านนี้ก็ 1 กีบ 2 กีบ พับลงมาค่ะ นี่พับให้มันตรงแบบนี้ เราจะทำการเชื่อมดอกแรกกันนะคะ เราได้ถักออกมาจนถึงแถวสุดท้ายนะคะ 1 กีบ 2 กีบ แล้วก็ 1 ห่วง เราถักออกมา 2 กีบ 1 ห่วงนะคะ กีบถัดไปนี้เราจะถักโซ่ 3 แล้วเอาไปเชื่อมค่ะ เชื่อมกับจุดนี้นะคะ ของดอกตรงหัวไหล่เนี่ย เห็นไหมคะ 1 ห่วง แล้วก็ตรงตัวพัด แล้วก็ห่วงถัดไปค่ะ แล้วก็ปักลงไปห่วงนี้เลย ห่วงใกล้ๆพัดเนี่ย เชื่อมปกติไปเลยค่ะ โซ่สามแล้วก็ไปห่วงถัดไปเลย นี่นะคะ จุดนี้จะถูกเชื่อมเข้าไปหนึ่งกีบ ทีนี้ดอกตรงหัวไหล่ที่ตรงพับครึ่งแบบนี้นะคะ ก็จะเหลือหนึ่งกีบสองกีบ อันนี้ก็จะเหลือหนึ่งกีบสองกีบ ให้ดูดีๆนะ ตรงเชื่อมเนี่ยระวังบิดเนี่ย งานมันจะตรงลายจะต่อเนื่องแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็ถักปกติออกมาสองกีบนี้นะ เหมือนกันกับฝั่งนี้เลย อันนี้โซ่เจ็ดแล้วก็ไป X แล้วก็ถักพัดปกติค่ะ F สี่หลักลงไปแล้วก็ X ลงในห่วงถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กีบที่หนึ่ง ขึ้นกีบที่สอง F สี่หลักลงไป แล้วก็หนึ่งห่วงด้วยโซ่เจ็ด X นี่นะคะ แล้วก็หมุนงาน เราได้สองกีบแบบนี้เสร็จ กีบสุดท้ายเราก็จะไปเชื่อมกับดอกนี้นะคะ เว้นหนึ่งกีบ เราจะเชื่อมเข้าไปกีบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม จุดตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะเหลือหนึ่งกีบเหมือนกันทั้งสองข้าง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เอาไปเชื่อมค่ะ ลายมันจะวนกังหัน มันจะดูงง แต่จริงๆแล้วถ้าดูดีๆ มันก็จะถักง่ายนะคะลายนี้ F ตัวสุดท้ายลงที่เดิม หนึ่ง สอง สาม X ลงห่วงถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ปักลงในหลักที่สี่ ล็อกหนึ่งครั้ง ตัดไหมเก็บงาน เดี๋ยวเรามาดูงานกันค่ะ นี่นะคะ ดอกตรงหัวไหล่ถูกเชื่อมเข้าไปหนึ่งกีบ ด้านล่างอีกหนึ่งกีบ ซ้ายขวาก็จะเหลือสองกีบนะคะ ต่อไปเราก็ถักดอก ถัดมานะคะ วิธีถักวิธีเชื่อมก็เหมือนที่ผ่านมาเลยก็คือเชื่อมเข้าไป3กีบ1 2 3ดอกนี้ก็3กีบ3กีบนะคะ ถักไปให้ได้ทั้ง3ดอก เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งในดอกสุดท้ายเราจะสาธิตให้ดูอีกหนึ่งครั้งสำหรับฝั่งนี้ค่ะ เราได้ถักยาวมาจนถึงดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายก็จะถักเหมือนดอกแรกก็คือเชื่อมกับหัวไหล่ ก็คือกีบนี้นะคะ เว้น1กีบ2กีบ ฝั่งนี้ก็1กีบ2กีบ ให้พับกีบนี้ ประกบลงมากีบนี้ค่ะ นี่พับครึ่งแบบนี้ เราจะเชื่อมเข้าไป3จุดของกีบนี้นะคะ แล้วก็ถักออกมา1กีบเต็ม แล้วก็เอากีบนี้มาเชื่อมกีบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเหลือ2กีบ เราได้ถักออกมาในแถวสุดท้ายนะคะ เราถัก1กีบ2กีบ แล้วก็1ห่วงค่ะ ทีนี้ห่วงถัดมาเนี่ยเราจะถักโซ่3แล้วก็เอาไปเชื่อมกับ3จุดของกีบนี้นะคะ จับให้ถูกจุด ดึงขึ้นมา X ลงไป 1 2 3 แล้วก็ X บนหลักที่3เชื่อมตัวพัด F ลงไป1ครั้ง ปล่อย ดึงผ่าน F 2ครั้งลงที่เดิม เชื่อมปกติไปเลยนะคะ ปล่อย เว้น1หลัก ดึงผ่านในหลักถัดไป F หลักสุดท้ายลงที่เดิม X ลงในห่วง 1 2 3 โซ่3 X ลงในห่วงถัดไป 1 2 3 แล้วก็ X ลงห่วงถัดมาของดอกที่เรากำลังถัก ทีนี้ก็ให้ถักกีบออกมาแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 ห่วงที่1ห่วงต่อมานะคะ เราจะเอาไปเชื่อมถักแค่โซ่3วางงานให้ดูนะคะ จะได้ไม่งง เราเชื่อมกีบนี้ แล้วก็มาถักกีบเต็ม ก็คือจุดนี้ค่ะ เหมือนกันนะคะสองข้าง แล้วห่วงนี้เราถักโซ่3เราก็จะไปเชื่อมกับดอกนี้ค่ะ ปักลงไปห่วงใกล้ๆกับพัด X ลงไป หนึ่ง สอง สาม X F หลักที่หนึ่ง ดึงผ่าน F สองหลักลงที่เดิม เอาไปเชื่อม ปล่อย เว้นหนึ่งหลัก ดึงผ่านกับหลักถัดไป แล้วก็ F หลักที่สี่ X ลงในห่วงถัดไป หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม เอาไปเชื่อมกับห่วงถัดไปนะคะ อันนี้ตรงจุดจบงานของดอกที่แล้ว เราก็ปัก X ลงไปเลย หนึ่ง สอง สาม X ต่อไปเราก็จะข้ามมาดอกนี้ หนึ่ง สอง สาม ข้ามมาห่วงนี้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม กลีบสุดท้ายนะคะ F ไปดึงผ่าน แล้วก็ F อีกสองครั้งลงที่เดิม เว้นหนึ่งหลัก ดึงผ่านกับหลักถัดไป F ลงที่เดิม X หนึ่ง สอง สาม ปัก X ลงในห่วงถัดไป หนึ่ง สอง สาม จบด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ปักเข้าไป ดึงผ่านในหลักที่สี่นะคะ ล็อกหนึ่งครั้ง ตัดไหมเก็บหางไหม เดี๋ยวเรามาดูงานค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้ถักงานชิ้นหน้าชิ้นหลังเหมือนกันทั้งสองข้างแล้วนะ ต่อไปเราจะถักเก็บริมรอบคอเพื่อให้คอของเราแคบลงนะคะ คอทรงนี้มันจะออกเหมือนทรงคอปาดนะคะ มันจะกว้าง เราจะเก็บริมให้แคบลงอย่างที่บอก เราจะเริ่มงานไปจุดด้านหลังนี่แหละ อันนี้คือด้านหลังนะคะ อันนี้คือด้านหน้า เราจะเริ่มงานไปที่ด้านหลังตรงกึ่งกลางตรงนี้เลย เพราะว่าเวลานั้นรอยต่อของเราจะได้ซ่อนไว้ที่ด้านหลังนะคะ เราจะใช้โซ่ 5X ลงในทุกห่วงนะคะ พอมาถึงจุดพัดเราก็ปักลงกึ่งกลางตรงสี่หลักตรงนี้เลย หรือตรงหลักที่หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนไอ้ตรงระหว่างดอกที่ว่าเป็นห่วงนี้ เราจะใช้วิธีดึงงานขึ้นด้วย F ดึงรวบสองหลักพร้อมกันนะคะ เพื่อที่งานของเรามันจะได้ขึ้นมา balance กันกับช่วงตรงนี้ค่ะ เราจะเริ่มจากห่วงนี้ก่อน ใครกลัวหลุดก็มัดเป็นเงื่อนตายได้เลยนะคะ แต่เราจะดึงงานขึ้นมาแบบนี้ ล็อกหนึ่งครั้งก่อนค่ะ เราจะถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก็บหางไหมขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็ให้ X ลงในห่วงถัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้ก็ให้ X ลงในพัดเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตรงหลักที่สาม หรือกึ่งกลางที่เราถักพัดสี่ตัวเนี่ย ปักลงไปเลย เราจะใช้มาร์กติดตรงที่เราขึ้นงาน จะได้ไม่ลืมนะคะ เราขึ้นงานตรงนี้ ทีนี้พอมาถึงระหว่างดอกที่เป็นห่วงตรงนี้นะคะ เราจะถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วพันเข็มหนึ่งครั้งหรือ F นั่นเองค่ะ หรือพอหนึ่งคอ ดึงไหมขึ้นมา ปลดค้างไว้ค่ะ แล้วก็ให้พันเข็มหนึ่งครั้งข้ามไปห่วงดอกของดอกถัดไปเลยนะคะ ดึงขึ้นมา ปลดสองเหลือสามห่วงรวบพร้อมกัน นี่ค่ะ งานของเรามันก็จะตื้นขึ้นแล้วคอของเราก็จะแคบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามด้วยโซ่ห้าค่ะ มาดอกนี้ก็ลงหนึ่ง สอง ปักลงไปตรงกลางตรงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัก X เลยนะคะ ลงในทุกห่วง โซ่ห้า X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอถึงตัวพัดก็หลักที่หนึ่งหลักที่สองก็ปักลงไปกึ่งกลางตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะทำให้ดูรวบตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ระหว่างดอกมันจะมีห่วงสองห่วง เราจะใช้วิธีดึงงานด้วย F นะคะ ปักลงไปปลดสองห่วงค้างไว้ค่ะ แล้วก็พันเข็มข้ามมาห่วงของดอกถัดไปเลย ดึงขึ้นมาปลดสองห่วงเหลือสาม รวบหมด นี่นะคะ งานของเราก็จะเริ่มตื้นขึ้นมาละ คอก็จะเริ่มแคบเข้า ต่อไปก็โซ่ห้าแล้วก็ X ค่ะ ถึงตัวพัดก็ให้ X ลงกึ่งกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้ไอ้ตรงหัวไหล่ค่ะ มันก็จะเป็นห่วง เหลือห่วงเดียวนะคะ เราก็จะใช้วิธีดึงเหมือนตัวนี้ละค่ะ ตรงหัวไหล่จะถักแบบนี้นะ F ลงไปปลดสองค้างไว้ค่ะ แล้วก็พันเข็มเลย ข้ามมาดอกถัดไปเลยนะคะ ของห่วงถัดไปเลย รวบพร้อมกัน นี่ค่ะ ทีนี้ก็จะวนมาด้านหน้าแล้วก็ทำเหมือนกันกับที่ผ่านมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X ลงกึ่งกลางพัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่ห้า X ลงในทุกห่วง ถักเวียนรอบคอนะคะ พอมาถึงหัวไหล่ฝั่งนี้ก็อย่าลืมทำเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็คือ ดึงห่วงนี้ด้วยพอหนึ่งคอหรือ F นะคะ แล้วก็ข้ามมาห่วงนี้แล้วก็รวบพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดจบแถวค่ะ เราได้ถักวนรอบคอจนมาถึงจุดที่เรา mark ไว้นะคะ เราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่สองแล้วก็พันเข็มหนึ่งครั้งค่ะ ปักลงไปตรงเดียวกันกับที่เราขึ้นงานเห็นไหมคะ โซ่ห้าตรงนี้ให้เราปักลงไป ปลดสองปลดสองเราจะจบแถวแบบนี้นะคะ เพื่อที่แถวต่อไปเราจะขึ้นงานตรงกลางห่วงนี้ค่ะในแถวต่อไปนะคะ ให้เรา X ลงไปที่เดิมหนึ่งครั้ง เราจะถักโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า X ลงไปในห่วงถัดไปเลย นี่คือแถวที่สองของเราแล้วนะ เราก็ย้าย mark มาปักไว้ห่วงที่เราขึ้นงานเมื่อกี้นี่ค่ะ นี่คือแถวที่สองของเรา ในแถวที่สองนี้ไม่มีอะไรมาก เราจะถักโซ่ 5x ลงในทุกห่วง วนรอบคอเลยนะคะ นี่ค่ะ ลงในทุกห่วงเลยนะคะ วนรอบคอ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงจุดที่เรา mark ไว้ค่ะ เราถักโซ่ 5x วนรอบคอจนมาถึงจุดที่เรา mark ไว้ เราจะจบแถวที่สองเหมือนแถวเมื่อกี้เลยนะหนึ่งสองด้วยโซ่สองแล้วก็ F หรือพันเข็มหนึ่งครั้ง ปักลงตรง X ที่เราเริ่มงาน ปลดสองปลดสองเราจะจบงานแบบนี้ค่ะ ต่อไปแถวที่สามเราจะเริ่มงานตรงกึ่งกลางห่วง ด้วยโซ่สาม F ลงไปในที่เดิมหนึ่งครั้ง คั่นด้วยโซ่สอง F ลงที่เดิมอีกสองครั้ง นี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ แล้วเราก็ขยับ mark มาปักไว้ ตรงจุดที่เราเริ่มงานค่ะ เริ่มงานตรงนี้นะแถวที่สามแล้วก็ F ข้ามมาห่วงถัดไปเลยค่ะ F สองครั้ง คั่นด้วยโซ่สอง F อีกสองครั้งลงที่เดิม ในหนึ่งห่วงเราจะมี F สองครั้งคั่นด้วยโซ่สองแล้วก็ F สองครั้งลงที่เดิมแบบนี้ค่ะ อีกครั้งนะคะ ห่วงถัดไป F สองครั้งลงไปหนึ่งสองแล้วก็คั่นด้วยโซ่สองแล้วค่อย F อีกสองครั้งลงที่เดิม แบบนี้ค่ะ ให้ถักแบบนี้วนรอบคอเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในห่วงสุดท้ายตรงนี้ เราได้ถักวนรอบคอจนมาถึงจุดที่เรามาร์กไว้ เราจะจบงานแถวที่3ก็ปักเข็มลงไปในโซ่ที่3 1 2 3ตรงที่เราเริ่มงานค่ะ ปักเข็มลงไปแล้วก็ดึงผ่าน จบงานแบบนี้ ต่อไปแถวที่4ให้เราเลื่อนห่วงจนมาถึงจุดกึ่งกลางตรงนี้ค่ะ เลื่อนห่วงไต่โซ่เข้าไปเลย ดึงผ่าน แล้วก็ครั้งที่2ก็ปักเข็มลงไปในช่องตรงโซ่2นะคะ ดึงผ่าน เราจะขึ้นงานด้วยโซ่3 F ลงไปที่เดิม1ครั้ง รวมกับโซ่ก็เป็น2หลัก ทีนี้แถวนี้เราก็จะขั้นแค่โซ่1นะคะ แล้วก็ F 2ครั้งลงที่เดิม คอเราก็จะเริ่มแคบค่ะ พันเข็มข้ามไปไอ้ตรงห่วงถัดไปที่ว่าเป็นโซ่2นะคะ ปักลงไปเลย F 2ครั้ง ขั้นด้วยโซ่1 F อีก2ครั้งลงที่เดิม นี่ค่ะ อีก1ครั้งนะคะ F ลงไปในโซ่2 2ครั้ง เราจะขั้นด้วยโซ่1แค่นั้นเอง แล้วก็ F 2หลักลงที่เดิม อีก1ครั้งค่ะ F โซ่1แล้วก็ F 2ครั้งลงที่เดิม ให้เราถักแบบนี้วนรอบคอเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถว เราถักจนมาสุดแถว เราจะจบแถวนี้ 1 2 3 ปักเข็มลงโซ่3ดึงผ่าน ต่อไปแถวสุดท้ายปลายสุดเราจะเลื่อนห่วงเข้ามาตรงโซ่1ตรงนี้นะคะ ปัก แล้วก็ดึงผ่านครั้งที่1ครั้งที่2นี่แทงเข็มเข้าไปแล้วก็ดึงผ่าน เราจะขึ้นงานตรงนี้ค่ะ ด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F หรือพันเข็ม1ครั้งลงที่เดิม เสร็จแล้วก็โซ่3แทงให้ผ่าน2เส้น ตรงนี้ ดึงผ่านค่ะ เอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางจิกไว้แล้วก็ดึงผ่าน แล้วก็ F อีก2ครั้งลงที่เดิม เราก็จะได้ F 4หลัก แล้วก็มีตุ่มเล็กๆอยู่ด้านบนนะคะ อีก1ครั้งค่ะ F หรือพันเข็ม1ครั้งลงในหลักถัดไปตรงโซ่1นะ ครั้งที่1 F ครั้งที่2แล้วก็โซ่3แทงผ่าน2เส้น เอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางจิกไว้แล้วก็ดึงผ่าน F อีก2ครั้งลงที่เดิม อีกหนึ่งครั้งค่ะ F ลงในโซ่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง โซ่สาม แทง ดึงผ่าน F อีกสองครั้งลงที่เดิม นี่นะคะ เราจะถักแบบนี้บนรอบคอเลยนะ เสร็จแล้วก็ให้มา C ดึงผ่าน จบแถวตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะ ปักเข็มเข้าไปแล้วก็ดึงไหมผ่าน แล้วก็เก็บไหมตัดหางไหมให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จค่ะ และนี่ก็คือคอเสื้อที่ถักเสร็จออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คอก็จะกระชับเข้ามานิดนึง ถ้าใครไม่ชอบลายนี้ก็สามารถถักลายที่ท่านต้องการได้ ลองขึ้นหุ่นดู สวยเลยนะคะลายนี้ สำหรับคลิปนี้เพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกิน ขอจบไว้แค่นี้ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ได้ค่ะ